มาอีกโพสต์หนึ่งแล้วครับผมฟังเอาข้างๆมาอีกแล้ว นะครับโดนเหมือนกัน หน้ายายแดงนะครับกดคืน ป่านนางโซน สายคืนนะครับคนมีหนานะครับ เล่นเอาพวกพักเอาพวกนะครับ บ้านหนองแวงตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นกองพลเปรมนะครับ ขอร้องนะครับ ร่วมกับทหารมาหาดคอด้วย มีแต่ตำรวจผู้กองอะไรอยู่นี่ ทีมเขาเบิดนะครับ ซอยซอยแซ่แซ่นี่เลยครับ ทงหน้ายายแดงไง ก่ออาชญากรรม ฆาตกรนะครับละเมิดหัวที่บ้าน เอากฎหมายมาใส่กันหมดนะครับ มันกดคืนมาใส่หัวเขาไว้นี่นะครับ แต่แม่งนี่เป็นภัยลูกพยาบาลด้วยกันนะครับเฮียพยาบาลปัญญา นี่กดเครื่องกดคืนดิมาใส่ทำลายคนดิ มันเป็นหาพออย่างครับพยาบาลผมไม่รู้กันนะครับ บอกตรงๆเลยนะครับ เอาเลย นะครับ ทุ่งนายายแดงนี่ กับเคียงเนี่ยนะครับ ดัดแปลงคืนนะครับ ดัดแปลงคลื่นสัญญาณ วี ทู เค นะครับ โทษประหารครับ แชร์ซอยกันนะ ผู้ใดอยู่บัวเงินนะครับ ฝากแชร์หน่อยเด้อ